บิ๊กซีบิ๊กเซอร์วิส
สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเทคโนโลยีใกล้ตัวนะคะ ผู้ใช้ Facebook จำนวนมากในขณะนี้อาจจะกำลังสนุกสนานกับการใช้แอปทำนายชื่อ ทำนายดวง ใบหวย หาคู่หน้าเหมือนใครเช็คเรตติ้งและอีกมากมาย ที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้ ช่างถูกจริตคนไทยซะจริงๆนะคะ เห็นปุ๊บเป็นกดรับปั๊บ ทราบไหมคะว่ามีความเสี่ยงที่จะถูกแอปเหล่านี้เอาข้อมูลส่วนตัวของคุณไปได้ง่ายๆ และก็อาจจะนำไปใช้สร้างความเสียหายได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะ ถ้าคุณพลาดด้วยการคลิก allow หรือว่ากดรับแอปอนุญาตแอปเหล่านี้ไป ก็เหมือนกับเซ็นหนังสือมอบอำนาจให้แอปเหล่านี้ล่ะค่ะทำทุกอย่างได้เท่ากับตัวคุณซึ่งเป็นเจ้าของ Account ที่แย่ก็คือผู้ใช้ส่วนใหญ่ไม่เคยอ่าน และก็ไม่เคยสนใจว่ากดรับไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างทำให้หลาย ๆ ครั้งมีปัญหาตามมา เช่น การไปสแปมเพื่อนโดยการไปโพสต์ที่หน้า wall การไปแท็กเพื่อนจำนวนมาก และยังเสี่ยงต่อการถูกแอบอ้างและขโมยข้อมูลส่วนตัวไปใช้ด้วยนะคะ มาลองดูค่ะว่าแอปพวกนี้จะทำอะไรได้บ้างนะคะ ลองมาดูตัวอย่างตรงคำขออนุญาตที่เราจะเจอเมื่อไปกดรับแอปต่างๆ ค่ะ ถ้าเขาบอกว่า post on my behalf ก็แปลว่าแอปจะไปโพสต์ข้อความในนามเราได้เลย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการแอบอ้างได้ หรือ access my data anytime ก็คือเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราเมื่อไหร่ก็ได้ ส่วน access my basic information และ access my profile information ก็คืออนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเรา ทั้งชื่อนามสกุลอายุเพศที่อยู่อีเมลเบอร์โทร ซึ่งอาจจะถูกแอปนี้ดึงไปใช้ด้วยการทำสำเนาข้อมูล แล้วก็ไปเก็บไว้ในฐานข้อมูล ขายต่อไปให้กับพวกสแปมเมอร์อื่นๆก็ได้ หากต้องการแก้ไขถ้าหากว่าใครเผลอไปกดรับหรือว่ากด allow แอปเหล่านี้เข้าไปแล้วนะคะ ก็ให้ไปที่หน้าตั้งค่าบัญชีผู้ใช้ได้ค่ะ แล้วก็เลือกแอป จากนั้นลบแอปเหล่านี้ออกไป แล้วก็รีบเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook ของคุณทันที ถึงแม้ข้อมูลส่วนตัวอาจจะถูกเอาไปแล้ว แต่เมื่อเราลบแอปออกไปและเปลี่ยนรหัสผ่าน Account ของเราก็จะไม่สามารถถูกแอปเหล่านี้เข้าถึงได้อีก ก็พอจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ หลาย ๆ ครั้งเลยค่ะ แอปอันตรายมักจะเล่นกับกระแสนิยมของผู้คนในขณะนั้น หรือสิ่งที่โดนใจเช่น ดูดวงใบหวยเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นก่อนที่จะกดอนุญาตแอปใด ๆ ควรอ่านคำขออนุญาตให้ดี ๆ ว่าแอปนั้นจะขอสิทธิ์และข้อมูลอะไรเราบ้าง ถ้าเกินความจำเป็น เช่น แอปดูชื่อว่าเป็นมงคลหรือเปล่า แต่มาขอสิทธิ์โพสต์แทนเรา ส่งอีเมลหาเรา ต้องการเข้าถึงข้อมูลเราทุกเวลา แบบนี้ชักจะเกินความจำเป็น ก็ไม่น่าไว้วางใจ ก็อย่าไปกดรับดีกว่านะคะ จริง ๆ แล้วแอปบน Facebook ดี ๆ ยังมีอีกมากนะคะ ขอเพียงแค่เข้าใจกลไกเรื่องความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว ก็จะใช้ชีวิตบนโลก Facebook ได้อย่างมีความสุขและปลอดภัยค่ะ รายละเอียดทั้งหมดไปอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ